สวัสดีครับ Foam Food Travel นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปนี้เป็น อี พี สอง ของการเที่ยว Nangka Waterfall นะครับ อยู่ในย่านบกนะครับ พิกัดที่มีไว้ให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับคนไทยหรือคนอินโดนีเซียที่ต้องการไปเที่ยวตามผมนะครับ
นี่
ก็ นี่ให้เลือกซื้อรองเท้าก่อนเลยนะครับ
เอาได้ได้
ไม่มีรองเท้าใส่กันขึ้น นะฮะ
Buat monyet, Pak.
อ๋อมันเนี่ย
หนังกระติกกันลิงนะครับเขาบอก
เอาไปกันลิง เอายิงลิงยิงลิง
Kayak tapel.
อ่าอายถูกใจ
ก็
อ่าลิงซนนะฮะ
Yang dari
ถึงแล้วนะครับ รอบสองกับน้ำตก พาดูบรรยากาศโดยรอบ
ครั้งแรกขี่มอไซค์มานะครับ ครั้งนี้เอารถยนต์มานะครับ เพราะมามากันหลายคนนะครับ ครบแก๊งนะครับ เจ ไอ เจมินนะครับ
นี่เป็น ฐานเล็ก
ช่วงนี้น้ำไม่หลากนะครับแต่ว่าฝนตกชุก
สองข้างทางนะ น้ำใสอยู่นะไม่ขุ่นนะน้ำใสอยู่ ตกตอนมาถึงพอดีเอา
แล้วลูกไหม
งั้นก็ต้องหยุดรอมันก่อนแล้วงั้น
ก็ลืมเอาจ้องมาจ้องในกระเป๋านะ
โอ้โหเด้งเด้งเลยจังเลย
โอ้ยไม่ขาดเนี่ย มือกูเนี่ย หักมาเนี่ย
เหล็กเหล็กไม่ต้องห่วงแต่ขาดไปแล้วเนี่ยอันนึงสองอันเลย
หลายอันเนี่ย เอ้าลงนี่นะมึงเออปากแตกปากแตกไปนี่
นี่ครับ ระหว่างทางแล้วก็มีเดินขึ้นชมบรรยากาศธรรมชาติ นี่นะครับ ต้นไม้สูงยาวนะครับ ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ อบอวลไปด้วยกลิ่นโอโซน ก็มีนักท่องเที่ยวประปรายนะครับ
ก็ เดินเข้าไปอีกครับ ประมาณสองร้อยเมตร ตรงนี้ก็เป็นป่าสนนะฮะ ป่าสนกับทานน้ำที่ไหลมาจากด้านบน
นี่ครับ เราก็เดินสำรวจระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับ เป็น
อากาศค่อยโล่งเลยเจ๊ หายใจคล่องเลยนะ เอาลิงลิงลิง ครับถ่ายรูปสวยนี่ ดูดูทางไว้ตอนขากลับก็จะถ่ายเป็นจุดๆไป ขาไปดูทางก่อน นะก็มีทานน้ำ น้ำถือว่าไม่เยอะ
ก็มีนักท่องเที่ยวประปรายนะครับ กลุ่มวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับ ว่าง เพราะว่าเราเที่ยววันธรรมดานะฮะ เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับผม ก็ทำไปดีนะครับ มีทางเดินเป็นปูนให้หมดนะครับ เกือบถึงข้างบนเลยนะฮะ นี่ครับ ตามๆกันมาเรื่อยๆครับ
ต้นป่าทุกคนนี่ลิงด้วย
ทริปนี้จะเป็นการปิกนิกนะครับ
แต่เขาไม่ได้ให้อาหารนะ
แล้วเราก็เตรียมอาหารมาส่วนหนึ่งนะครับ
โอ้ยมันไปหากินเอง
แต่ไม่ได้ให้ลงวิธีการทำโชว์นะฮะ ขั้นแรกนะฮะ นี่ น้ำไม่ค่อยหลากนะครับ แต่ก็ได้อยู่
ก็ครึ่งทางแล้วนะครับ ข้างบนเป็นน้ำตกใหญ่ น่าจะพ้นโค้งนี้ไป เสียงเดียวน้ำน้อยตรงนี้ มันมีหลายที่นะบกแต่ไม่รู้มันใกล้ไกลแค่ไหน
ใช่ครับ มีน้ำตกในละแวกนั้นหลายที่นะครับ ระยะทางห่างออกจากจาการ์ตาแค่เพียงชั่วโมงนะครับ
ครับ
ขับรถมานะครับ ก็จะถึงแหล่งที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ ถือว่าไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนะครับ พาเจเดินชมนกชมไม้ไปนะครับ เจบอกว่าถูกใจในพืชพันธุ์บรรยากพืชพันธุ์บรรยากาศแถวนี้มากนะฮะ นี่มีใบไม้คล้ายๆผักสวนครัวของเจนะฮะ นี่ครับร่มรื่นชุ่มชื่นมากครับ เขียวขจี
เย็นจริงนะ
ทำแล้วทำ
เย็นจริงคือข้างบนก็สวย
นี่ครับ มีมอส มีเฟิร์นขึ้นตามลำไม้ครับ หมายความว่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อากาศมันชื้น
ถึงแล้วนะครับ จุด สูงสุดของน้ำตก นี่
เขาบอกว่าเล่นบานาน่าโบ๊ท
เอาเจ๊ทักกล้องหน่อยเจ๊เจ๊ทักกล้องหน่อย
ไม่ใช่
นี่ฮะ นี่เราจะขึ้นไปแล้วก็ไปว่ายน้ำข้างในนะครับ นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว นี่ผมเล่นคนเดียวนะครับ ทั้งหมดเขาไม่กล้าเข้ามานะครับ แต่ก็เป็นน้ำตกสูงนะครับ ตกลงมาเป็นช่องแอ่งตรงนี้นะครับ ก็ให้ความเย็นนะครับ เหมือนเราอาบน้ำฝักบัวแรงๆเลยนะครับ นี่เป็นรูปที่เก็บ memory ไว้นะครับขึ้นมาโชว์ให้ดูนะครับ นี่ดูความสูงนะฮะนี่แล้วเราก็มาถ่ายรูปรวมกันหน้าน้ำตกนะครับผม อันนี้เป็นการพาทริปเที่ยวแบบเป็นกลุ่มนะครับ
ใช่ไม่ได้มา แค่ลม
หลังจากที่เคยไปทะเลด้วยกันมานะครับ ทริปนี้เป็นทริปน้ำตกนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวทานกั้นที่น้ำตกครับ
เย
เย
โอเค้ เราไปลุยน้ำกัน
เชียร์
จะลงน้ำเหรอ
นี่ครับอ้ายนะครับบรรยากาศชิลๆนะฮะ บรรยากาศคูลๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็น้ำเย็นๆกับเบียร์เย็นๆเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะครับ เท้าจุ่มน้ำ แล้วก็ยกเบียร์สดนะครับ นี่แล้วก็ ปาร์ตี้กันนะครับ อันนี้เป็นการทำข้าวเที่ยง
นี่กับส้ม
เจ๊ส้มตำนะครับ ถูกใจมากนะครับหอบพกมาเอง
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
Thailand Style นี่ฮะ
นั่นยังมี
การปิ้งลูกชิ้นนะครับ ผมเผาปลามานะครับ เอามาอุ่น
Enjoy enjoy
มวนไลท์ นี่ฮะตำถั่ว นี่ครับเซตอาหารที่เราทานกันนะฮะ จุ่มน้ำจิ้มผัดหมี่มา คราวนี้จะมาโดดน้ำตกกันนะครับ นี่เป็นแอ่งพอได้ว่ายหน่อยนะครับ นี่ ดำได้เลย เย็นชื่นใจมากนะครับผมเล่นคนเดียว
วันนี้มันทำเลยแช่น้ำแข็ง
นี่ครับดำได้นะครับ ใสมากนะครับ ใสนะครับ ก็สะอาดนะครับ ไม่มีขยะไม่มีอะไรเลย นี่ นี่น้องมาเล่นด้วยนะครับ นี่ เล่นกันใหญ่ครับผมนี่กล้องดำน้ำนะครับ อันนี้ใช้ GoPro Hero สิบสอง นะครับ เอาขึ้นไม่ได้ครับติดอ้วน
มาดูดิ อ้าว
เอาผลักตูดขึ้นไปเลย
เฮ้ย
นี่
ว้าว
เย็นเจี๊ยบนะครับ ใครไม่มาสัมผัสไม่เข้าใจนะครับ มาต้องมาให้ถึงนะฮะ นี่นอนราดไปเลยนะฮะ นี่ครับก็มีกิจกรรมนะครับ ลูกเสือของบ้านเขานะครับ มา ทดสอบกันที่น้ำตกนะครับ นี่ก็ถึงเวลากลับกันแล้วนะครับ
มีประโยชน์ถ้าเกิด โอ้แมวด้วย
กินอิ่มเที่ยวสนุกนะครับ พักฝนปล่อยถึงนิดของอายไม่ยอมวางป่องเลยนะ อันนี้เป็นรูปบรรยากาศนะครับเอามาหยิบให้ชมกันนะครับ สวยงามนะครับ ฝนปล่อยนิดๆแล้วก็ต้องใช้ร่มกันฝนนะครับ อันนี้ก็ทีมใหม่นะครับ ลูกเสือนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นการเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อันนี้เป็น เบื้องหลังนะครับ นิดหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ